สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 10 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม 2564 ครับ รายการเพื่อนอสม อสส มาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เป็นอสม เป็นอสส อีกครั้งครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณอสม และอสส ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ยังเหนียวแน่นกับรายการนี้ มาชมมาฟังคลิปและมาคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้ ก็ขอให้ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆทุกวันอาทิตย์นะครับ เราจะ อัปเดตข่าวสารและนำสิ่งที่มีประโยชน์ มาพูดมาคุยและมา ร่วมแสดงความเป็นน้ำใจห่วงใยกันและกันและให้กำลังใจกันและกัน ตลอดไปครับอสมนะครับแล้วก็อสสด้วยนะครับช่วงนี้ฉีดวัคซีนเข้มข้นโควิด -19 นะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้กลุ่มเป้าหมาย ในช่วงที่ยังมีการจัดสรรวัคซีนยังไม่เพียงพอนี้ ก็ต้องเน้นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก่อน นะครับมาดูครับในเดือนสิงหาคมเริ่มฉีดไปแล้วเข็มที่1ซิโนแวคนะครับ แล้วก็เข็มที่2เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งจะต้องฉีดห่างจากเข็มที่1ในราว 3-4 สัปดาห์ครับ ก็ตอนนี้ ก็จะเริ่มฉีดแอสตราเข็มที่2ให้กับกลุ่มที่ได้รับฉีด วัคซีนซิโนแวค ไปแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะฉีดเข็มที่2นะครับ ในขณะเดียวกันในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการฉีดวัคซีนที่ได้รับพระราชทานนะครับในสมเด็จพระเจ้า น้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับ ได้พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม ในช่วง ก็มีการพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็หลายจังหวัดก็ได้รับพระราชทานไปดำเนินการฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคนะครับหญิงมีครรภ์อายุ12สัปดาห์ขึ้นไปทำนองนี้ก็ได้รับการฉีดนะครับ ก็พระสงฆ์นิกรก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมเป็นเดือน วันแม่แห่งชาติ ก็มีโครงการพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม พาแม่ไปฉีดวัคซีนครับ ยังอยู่ที่เรื่อง608นะครับ ถ้าในแวดวง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.พูดกัน คือกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการฉีดให้ได้ถึง 70% ภายในเดือนกันยายน ถ้าทำได้มากกว่านั้นยิ่งดี ขึ้นอยู่กับ ได้รับจัดสรรวัคซีนมาเพียงพอหรือไม่608ก็คือผู้อายุ60ปีขึ้นไปครับเขาเรียกว่า60ส่วน8ก็คือกลุ่มผู้ป่วย7โรคเรื้อรังนะครับบวกหญิงมีครรภ์ที่อายุครรภ์12มากกว่า12สัปดาห์ขึ้นไปก็เป็น8เรียกรวมกันว่า8 608ครับ กลุ่มนี้ก็อสม.ก็ดำเนินการ แนะนำพี่น้องที่เป็นกลุ่มนี้ ฉีดวัคซีน หลายจังหวัดก็กำลังระดมกัน ออกแนะนำเคาะประตูบ้าน ให้เชิญชวนมาลงทะเบียนมาฉีดกลุ่มนี้ให้ได้มากๆเพราะว่าถ้ากลุ่มนี้ป่วย แล้วติดเชื้อโควิดกลุ่มนี้ครับกลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปนี่กลุ่มป่วยเรื้อรัง7กลุ่มโรคนี่ ถ้าป่วยเป็นโรคโควิดมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายถึงชีวิตสูง นะครับก็ต้องฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้ก่อน ส่วนกลุ่มบุคคลทั่วไปนะครับเมื่อวัคซีนที่รัฐบาลซื้อมา ส่งมอบมาจำนวนมากๆก็จะเริ่มฉีดกลุ่มบุคคลทั่วไป ได้นะครับ กลุ่มอายุน้อยกว่า60ปีนี่ นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้สิงหากันยานี่เน้น608ครับอสม.คงเข้าใจดีนะครับ ค่าบริการอสม.ครับยังเดือนละ 1,000 บาทเหมือนเดิมทุกประการนะครับ แล้วก็มีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 500 ยังมี ช่วงนี้ก็จะ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยจะมีไปเรื่อยจนถึงเดือนกันยาซึ่งของเดือนกันยาจะไปจ่ายในเดือนตุลานะครับ ส่วนเมื่อถึงเดือนกันยาแล้วค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยจะได้อีกหรือไม่อย่างไรก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขจะได้เสนอที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติจ่ายขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีจ่ายต่อนะครับ มาดูเดือนสิงหาคมนะครับ ค่าบริการจะได้วันที่15กันยายน64นะครับเป็นค่าบริการของเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของเดือนสิงหาคมจะได้รับการโอนเงินวันที่17กันยายนวันนี้วันที่29สิงหาคมยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะหักชกสอสมเท่าไหร่ต้องรอประมาณวันที่6กันยายนจึงจะทราบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดว่าชกสอสมหักเท่าไหร่ สำหรับอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสม ทางช่องโชคดีดอนยูทูบจะทำคลิปพิเศษขึ้นมาแจ้งทราบอีกครั้งนะครับ เอาแล้วครับพอมาถึงเรื่องค่าป่วยการอสม.ก็ต้อง เอาเรื่องที่เชิญชวนพี่น้องมาชมคลิปวันนี้เมื่อวานนี้เราก็ขึ้นคลิปกลางดึกเกือบ6 ทุ่ม เชิญชวนอสม.มาให้หายงง เพราะว่าก่อนหน้านี้เรางงมาตลอดว่า ตกลงเราเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขสังกัดหน่วยงานไหนกันแน่ เป็นงงๆครับ เดี๋ยวพูดย้อนหลังไปว่าเอ๊ะทำไมถึงงง นะครับทำไมถึงงงเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนอาสาสมัครสาธารณสุขสังกัดกทมไม่ต้องงงอันนี้ สังกัดกรุงเทพแน่นอนครับอสสเขาเรียกชื่อย่อว่าอสสเพื่อไม่ให้ซ้ำกันกับอสมเพราะว่าอสมเนี่ยเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อยู่ต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศส่วนอสสเนี่ยเขาเรียกว่าอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครอสสเนี่ยเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขที่สังกัด กรุงเทพมหานครครับ ส่วนอสมนี่ชื่อเต็มว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ความจริง จริงๆก็คือเป็นอาสาสมัครสาธารณสุข สังกัด กระทรวงสาธารณสุข แต่ที่งงมาหลายปีเพราะว่า เรื่องค่าป่วยการ ตอนเขามีการจ่ายค่าป่วยการให้กับอสมนี่ นะครับ มีการดำเนินการในรูปแบบ งบ ผ่านมาทางอบจ.อบจ.เนี่ยเป็นหน่วยตั้งเบิกงบประมาณ เพื่อ จ่าย ให้กับอสม.แต่ที่นี้เกิดปัญหา ก็คือว่ามันหลายขั้นตอน เพราะว่าอสม.เนี่ยทำงานร่วมกับ สถานีอนามัยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดช่วงแรกๆพี่น้องอสม.คงจำได้ครับ ต้องรอให้ อบจ.เนี่ยได้รับจัดสรรงบประมาณก่อน เสร็จแล้วอบจ.เนี่ยจึงโอนมายังสสจ.ใครจำได้ครับใครเป็นอสม.มานานแล้วช่วงยุคที่มีค่าป่วยการใหม่ๆเดือนละ600 บาทนะครับยังไม่ใช่เดือนละพันเหมือนทุกวันนี้นะครับ กว่าจะได้แต่ละปีเนี่ยรอเพราะว่าอบจ.แต่ละจังหวัดเนี่ยต้องได้รับจัดสรรงบประมาณก่อน พอได้รับจัดสรรงบประมาณมาปั๊บ อบจ.ก็โอนมายัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เสร็จแล้วสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ยังโอนต่อมายัง สถานีอนามัยทุกแห่งทั่วจังหวัดนั้น เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ของสถานีอนามัยเนี่ยก็ต้อง ไปเบิก เปิดบัญชีขึ้นมาเล่มหนึ่งเป็นบัญชีธนาคาร โครงการอสมเชิงรุกก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็ มีกรรมการ มีอำนาจถอนเงินก็เป็น หัวหน้าสถานีอนามัย1ท่านแล้วก็เจ้าที่ในสถานีอนามัย1ท่านแล้วก็ประธานอสมของสถานีอนามัยนั้นๆเป็นกรรมการมีหน้าที่เซ็นชื่อไปเบิกเงิน เบิกเงินมาจากบัญชีธนาคารเสร็จแล้วก็มาจ่ายเป็นเงินสดให้กับอสมในยุคนั้นเดือนละ600 บาทนะครับ ทีนี้ มันก็เป็นงงงตรงที่ว่าอสมเนี่ยเป็นอสมของกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าเริ่มงงเพราะว่าหลายปีมาก็เริ่มงงเพราะว่าเงินต้องรอจากอบจ.ส่วนงานต้องรอจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสถานีอนามัยก็ว่ากันไปงงเป็นงงๆสรุปแล้วอสมก็มี หัวหน้าอยู่2หัวหน้า ตอนนั้นรู้สึกว่ามีหัวหน้าอยู่2หัวหน้า หัวหน้า1ก็เป็นสาธารณสุข หัวหน้า2ก็เป็นอบจ.เอาละครับงง ทีนี้ก็มีการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วย พอจะมีการสมัครนายกอบจ.พอจะมีการสมัครสจ.เขาจะเริ่ม มาหาอสม เพื่อจะให้อสมเป็นทีมหาเสียงช่วยนายกคนนั้นนายกคนนี้ก็ว่ากันไปเพราะ อ้างว่า อบจ.นี่เป็นหน่วยงานบังคับบัญชา ไม่ใช่อ้างครับก็พูดเทียบเคียงไปว่า ต้องขออภัยพูดผิดเมื่อกี้นี่ไม่ได้อ้างเขาไม่ได้อ้างแต่เขาพูดทำนองว่าอบจ.นี่เป็นหน่วยงานบังคับบัญชาของอสมนะต้องมาหาเสียงช่วยนายกคนนี้แล้วนายกคนนี้จะจัดสรรงบประมาณอย่างดีอย่างนั้นอย่างนี้จะสนับสนุนอสมอะไรก็ว่ากันไปการเมืองท้องถิ่นก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็เป็นแบบนี้อยู่หลายปีจนถึงทุกวันนี้แล้วครับ เงินที่อสมยังได้รับอยู่ปีนี้ปี64นี่ปีงบประมาณ64นี่ ที่ได้รับอยู่ทุกเดือนนี่ค่าบริการยังเป็นงบของอบจ.อยู่นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยจ่ายเป็นเงินสด ต่อมามีการพัฒนาระบบเป็น ให้กรมบัญชีกลางเป็นคนโอนตรงเข้าบัญชีอสม ก็มีการเปลี่ยนระบบ แต่เงินยังเป็นเงินอบจ.อยู่เหมือนเดิมทุกประการ นะครับ เงินยังเป็นเงินอยู่อบจ.อยู่เหมือนเดิมทุกประการทีนี้ ปัญหาเรื่องอบจ.กับอสมเนี่ยมันจะยากตรงที่ ต้นปีงบประมาณทีไรอสมจะได้ช้าใครจำได้ครับ พอถึงเดือนตุลามาปุ๊บจะไม่ได้เงินเพราะว่า เงินค่าบริการของเดือนตุลาต้องไปจ่ายพฤศจิกา พองบอบจยังไม่ได้รับจัดสรรพฤศจิกายังไม่ได้รับทีนี้ พอสิ้นเดือนพฤศจิกาแทนที่จะได้รับ2เดือน เดือนธันวาเนี่ยยังไม่ได้รับอีก มีบางปีมกราถึงจ่ายอาจจะมีตกเบิก2เดือนย้อนหลังอะไรทำนองนี้แล้วก็จ่ายต่อไปก็จ่ายทุกเดือนก็เป็นวุ่นๆเป็นงงๆเป็นรอเงินกันอยู่แบบนี้มาช่วง 2-3 ปีเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับ เหตุมันมาจาก งบ ไปผ่านอบจ.แต่อสม.ทำงานให้กับกระทรวงสาธารณสุขเป็นเหมือนกับว่ามีลูกเป็นลูกน้องของสองหน่วยงานอสม.เหมือนกับเป็นลูกน้องของสองหน่วยงานจริงๆนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่สถานีอนามัยก็รู้สึกเกรงใจอสม.เพราะ ไม่ใช่งบของกระทรวงสาธารณสุขมาจ่าย แต่ใช้งานอสม.พูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ เอาภาษาชาวบ้านพูดกันเลยว่าเจ้าที่สาธารณสุขอยู่ที่รพสต.หรืออนามัยใช้งานอสม.แต่เงิน กลับเป็นเงินอบจ.คนพาอสม.ทำงานก็รู้สึก ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ไม่ใช่เจ้าของเงินไม่ใช่ ผู้นำเงินมาจ่ายให้กับอสม.ไม่ใช่งบของสาธารณสุขก็รู้สึกเกรงใจอสม.เหมือนกัน ก็เจ้าที่สาธารณสุขยังงงเลยครับแล้วก็อสม.จะไม่งงได้ไง นะ และจนทุกวันนี้ เงินอสม.ที่ได้รับอยู่นี่ที่จะได้รับของเดือนสิงหากับกันยาเนี่ย เฉพาะค่าบริการนะครับไม่ใช่ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดนะครับเฉพาะค่าบริการ 1,000 บาทนี่ ปี64เนี่ยยังเป็นงบของอบจ.อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต่อไปนี้อสม.จะไม่งงอสม.จะเป็น อาสาสมัครสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุข เท่านั้นนะครับทีนี้ไม่เกี่ยวกับอบจ.แล้ว เนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อ 23 มีนาคม 2564 ครับ ได้มีมติถอดงบประมาณที่จ่ายเป็นค่าบริการอสม.เนี่ยออกจาก งบอุดหนุนของอบจ.ไปแล้ว ก็อบจ.ไม่มีหน้าที่จะต้องมาตั้งเบิกงบจ่ายเป็นค่าป่วยการอสม.ต่อไปแล้วนะครับ มติครม.เมื่อ 23 มีนาคม 2564 นะครับ และก็ จากมติครม.คราวนั้นนะครับก็ ให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วย ตั้งเบิกงบประมาณ มาจ่ายค่าป่วยการอสม.เริ่มมีผลบังคับ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนั่นหมายความว่าค่าป่วยการของเดือนตุลา 64 เป็นต้นไปซึ่งจะเริ่มจ่ายในเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าต้องสิ้นเดือนตุลาก่อนจึงไปจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นงบของกระทรวงสาธารณสุขตั้งเบิก ไม่เกี่ยวกับอบจ.แล้ว นั่นหมายความว่าอสม.ต้องหายงงแล้วครับต่อไปนี้อสม.จะ เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเต็มๆของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเงินอบจ.แล้วข่าวนี้ชัดเจนนะครับ และล่าสุดนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิ การได้รับเงินค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านออกประกาศออกมาแล้วซึ่งในประกาศกระทรวงสาธารณสุขนั้น ก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อ 23 สิงหาคม 2564 รายละเอียดตามประกาศ กระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิการได้รับค่าป่วยการของอสมนี้เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปท่านผู้ชมที่เป็นอสมไปกดอ่านดูได้นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะและก็ ระบุได้ชัดเจนว่า มีวิธีการจ่ายเงินอสมอย่างไง เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการอะไรยังไงอสมจะต้องทำงานอะไรบ้างส่งรายงานอะไรบ้างเขาจะมีบอกรายละเอียดแนบท้าย ประกาศ กระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิการได้รับค่าบริการของอสมพ.ศ. 2564 ครับ ซึ่งประกาศนี้ก็มีผลบังคับใช้ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนั่นหมายความว่าอสม สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเต็ม 100% ต่อไปนี้เริ่ม 1 ตุลาคม 2564 ค่าบริการก็จะเป็นงบที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งเบิกมาจ่าย และก็งานก็เป็นงานของกระทรวงสาธารณสุขที่อสมทำนะครับ ซึ่งจะไม่ได้ใช้งบของอบจ.อีกต่อไป 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป บอกได้เลยว่าไม่ต้องงงเพราะอสมก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขเต็มขั้นนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นอาสาสมัครของกระทรวงสาธารณสุขมานานเหมือนกันเพียงแต่ว่าระบบวิธี ทำให้อสมได้เงินค่าบริการนั้นมีอบจ.มาเกี่ยวข้องก็ทำให้ เลยทำให้งงไป เมื่อก่อน แต่ต่อไป 1 ตุลาคม 2564 ก็ไม่ต้องงงนะครับ งบก็เป็นงบของกระทรวงสาธารณสุขจ่ายอสม ต่อไปนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เป็นอสมและเป็นอสสหรือท่านผู้ชมที่ไม่ได้เป็นอสมอสสแต่มาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ถือว่าท่านก็ได้มารับรู้ ข่าวสารในแวดวงอสมจะได้รู้ว่าอสมอสสเขาทำอะไรนะครับส่วนอสมอสสทุกท่านที่ดูฟังคลิปจนจบก็ขอบคุณนะครับท่านได้รับการอัปเดตข่าวสารที่มีประโยชน์สำหรับท่าน สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอึดอัดใจ ทำงานไม่คล่องทำงานไม่สะดวกยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับใครที่มีความภาคภูมิใจทำอะไรที่ไหนแล้วมันชื่นอกชื่นใจมีความภาคภูมิใจจริงๆที่ได้เป็นอสมก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดไหนก็ ยินดีรับฟังนะครับเรายังเป็นกำลังใจให้กับอสมอสสทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ และเราจะเป็นกำลังใจ ให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับอย่าลืมกลับมาชมรายการเพื่อนอสมอสสตอนที่ 75 10 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 กันยายน 2564 ในสัปดาห์ต่อไปครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้อสมอสสทุกคนทุกท่านมีความสุข มีร่างกายแข็งแรง โชคดีและมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ มีความสุขทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสม.หมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม.มุ่งมั่นต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม.ไม่เคยหย่อนย่อ งานต่อต้านโรคภัยอสม.ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยหนุนเนืองอสม.ขอชนทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสม.หมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม.มุ่งมั่นต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย